คุยกันร่างพล
สวัสดีครับนะครับผมสวัสดีทุกคนนะวันนี้มาแบบว่าตรงเวลานะครับคนเนี่ยยังน้อยอยู่เลยนะครับผม คนน้อยก็ดีนะเราจะได้รู้กันแค่นี้เวลาผมแบบพูดอะไรแบบ วงนงวงในไปเนี่ยรู้กันแค่นี้นะครับ <laughs> ไม่ใช่ อ่ะโอเค ก็เมื่อสักครู่เนี่ยก็น่าจะได้เห็นกันแล้วนะครับว่า The Adventure of Throne นะครับผม จะมาเร็วๆนี้ coming soon นะครับผมก็แน่นอนว่า ช่วงนี้เนี่ยนะครับช่วงนี้ไปจนถึงเดือน 5 ไม่แน่ใจว่าจนถึงวันที่เท่าไหร่นะ แน่นอนแหละว่าจะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการ spoil อีเวนต์ครบรอบ 3 ปีนะครับที่ผมได้พูดไปเกริ่นๆเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับว่าจะมีขยายช่องตัวละครนะครับแล้วก็ขยายให้ถึง 3 ช่องเลยนะครับพูดรายละเอียดเพิ่มเติมกันอีกตรงนี้นะครับ ขยาย 3 ช่องตัวละครนะครับใครที่แบบว่า จะเล่นอาชีพอะไรบ้างก็เตรียมตัวกันเอาไว้และก็วันนี้นะครับผมก็ไปขอทีมงานมาว่าเอ้ย ขอ spoil เพิ่มหน่อยนะครับเขาก็แบบก็ได้นะครับเซาซีนะครับผม ก็เลยให้มาอีกอย่างหนึ่ง เป็น ทางด้านของ การ์ดราชวงศ์ เขาบอกว่า หนึ่งในของรางวัลนะครับที่จะมีให้เล่นนะครับในอีเวนต์ครบรอบ 3 ปีนะ ก็คือการ์ดของราชวงศ์นะครับผม ซึ่งเขา ไม่ได้ใส่รายละเอียดมาให้ผมนะว่ามีใบไหนบ้างแต่เขาบอกว่ามีไอ้ใบเนี้ยเอาใบนี้ไปพูดแล้วกัน อ๋อ ใบนี้นะครับผม มาดูคุณสมบัติกันดีกว่านะว่าทำอะไรได้เขาบอกว่าให้ขายใบนี้ให้หน่อยแล้วกันนะครับใบอื่นเนี่ย ให้ผู้เล่นไปดูจากไอคลิปเมื่อกี้กันเองว่ามีใบไหนบ้างนะครับผมแต่ใบเนี้ยเอาไปโชว์สักใบหนึ่งนะครับผม ก็คุณสมบัติบรรทัดแรกนะครับเพิ่มปริมาณการใช้ SP เอาข้อเสียมาก่อนเลยเว้ย แต่บรรทัดต่อไปบอกว่าทุกๆ3การอัปเกรดนะครับผมเพิ่ม damage ทางกายภาพระยะใกล้และไกล 4% เฮ้ย ระยะใกล้นะ 4% ทุก3อัปเกรดแล้วใส่ในเสื้อครับ ท่านผู้ชม การ์ดใส่ในเสื้อ ตอนนี้เราใส่อะไรกันอยู่แอมดาเลียสเรียวไลท์แอมดาเลียสถูกไหม ได้ damage attack เก่า 20% แต่มีข้อเสียใบนั้นมีข้อเสียเยอะ นะครับเสียเลือดน่ารำคาญ อันนี้ใช้ SP เยอะขึ้นน่ารำคาญน้อยลงนะครับ แล้วได้ ตัวแปรที่ดีกว่าแต่เปอร์เซ็นต์มันก็ต้องบอกว่าคงไปได้ 20% ยากนะครับเพราะว่าใช้ 3 การอัปเกรดแต่ถ้าเสื้อคุณบวก 15 เนี่ยโอ้โหแน่นอนว่าโคตรโหด และถ้าคุณไม่มีเรียวไลท์แอมเดเลียสล่ะ การ์ดใบนี้มันก็โหดกว่าแน่ๆอยู่แล้วถูกปะ และนี่ก็คือ 1 ในของรางวัล ของกิจ3 ปีนะครับแต่เขาไม่ได้บอกนะว่าได้ทุกคนหรือเปล่านะครับผม แต่เขาบอกว่า อันเนี้ยมันเป็นแค่หนึ่งในของรางวัลเฉยๆ การ์ดราชวงศ์เนี่ยมันเป็นแค่ประมาณ1 ใน 4ของรางวัลทั้งหมดที่มีในกิจ3 ปีเอ้ยโอ้โหเล่นใหญ่อีกแล้วนะครับผมขี้โม้อีกแล้วจริงไหมเนี่ยอันนี้แค่1 ใน 3เหรอการ์ดราชวงศ์ทั้งหมดเนี่ยนะครับผมเอาไม่ใช่1 ใน 4นะครับผม ของสายเวทมีไหมไม่รู้นะฮะก็ไปดูกันเอาเองว่าในคลิปที่ผ่านมาที่เปิดก่อนหน้านี้มีการ์ดอะไรบ้างเขาบอกว่าไปดูในคลิปกันเอานะครับ ให้มาพูดสักใบหนึ่งแล้วกันเป็นแบบว่า spoil แบบ ไปคุยกันต่อนะครับผม มี combo ในการ์ดราชวงศ์ด้วยมีเนี่ยอย่างใบเนี้ยเมื่อสวมใส่กับสเกียร์นอเรียสนะครับผมก็จะได้ Attack 3% นะครับส่วนไอสเกียร์นอเรียสเนี่ยทำอะไรได้สวมใส่ส่วนไหนนะครับผม อยากรู้ข้อมูลรอติดตามหรือไป แชร์ข้อมูลกันทางโซเชียลได้นะครับผมไปสอบถามคนที่รู้ว่าใบนี้ ทำอะไรได้ มีคนถามว่ามี top 10ไหม เขาบอกว่าไม่มีนะครับผมเขาบอกว่ากิจ top 10มันไม่ work นะครับผม top 10แข่งอย่างอื่นกันดีกว่านะครับผม top 10นี่ไม่ work แล้วนะครับ เดี๋ยวมีอย่างอื่นให้แข่งกันเขาบอกอย่างนี้ กิจคลาส3แจกคอร์สหลังอะไรรอติดตามนะครับผม งบกลางต้องทำเสื้อ exotic บวก13อีกใบหนึ่งเพื่อการ์ดใบนี้ไหมน่าสนใจนะครับผมว่าก็กำลังดีนะงบกลาง Rebalance high class เหรอ สัปดาห์ที่แล้วผมบอกว่าอะไรนะ patch ที่จะอัพต่อไปเนี่ยมันก็อัพตามไทม์ไลน์ที่ควรจะเป็นนั่นแหละ ซึ่ง มันก็คือ rebalance high class และคลาส1นะครับผม แต่มาเมื่อไหร่เนี่ยยังบอกไม่ได้นะครับผมอันนี้คือ patch ต่อไป นะครับผม มีคนขอ re status และ re skill อ่ะพูดถึง re status และ re skill เรามีให้ครับ Flash Sale นะครับผม Soul Potion สามารถลด status ที่อัพผิดได้เป็นหน่วยนะครับผม 1 ขวด 1 หน่วย สมมุติว่าอัพเกินอยากจะอัพ 120 ดันไปอัพเป็น 121 นะครับ ก็ 120 cash หรือ 12 บาท เพื่อแก้ไขส่วนนั้นได้จัดให้ทันท่วงทีนะครับผมขอมาจัดให้เลยเป็นไงทำงานเร็วนะครับผมและนอกจากนั้นนะครับยังมีทางด้านของโทเค็นนะครับตายเกิดนะครับผมแบบ Limited Sale นะครับผมก็คือลดราคาให้ด้วยนะครับ จากปกติแล้วเนี่ยนะครับ10 อัน 490 ใช่ไหมนะครับอันนี้ 50 อัน 1,390 เท่านั้นนะครับผม ตายเกิดลดราคาแบบว่า ลดเยอะด้วยนะอันนี้นะครับใครที่แบบว่าตายเกิดบ่อยๆนะครับผมเห็นแบบไปดูสตรีมเมอร์บางท่านเนี่ยโหเขากดไม่พักเลยนะครับชื่ออะไร for life for life อะไรนี่แหละนะครับผม ไวคราฟ MSS จะเปลี่ยนของคราฟไหมไม่นะครับผมไม่มีทางเปลี่ยนแน่นอนนะครับผม ยกเว้นว่าจะมีอีเวนต์อื่นไปเลยอะนะครับผม แต่อันนั้นก็จะคาดหวังแบบนั้นจริงๆเหรอนะครับผม แล้วก็วันนี้นะครับมีเปลี่ยน quest นะครับ Battle Pass ประจำสัปดาห์ทุกอันนะครับสัปดาห์นี้เขาให้เราไปทำอะไรกันบ้างนะฮะไปดูกัน ก็มี ตีทางด้านของตัว Relic เขียว5ตัวเฮ้ยง่ายจังอะ Flame Ghost 5ตัวโอ้โหง่ายจัด เอามีส่งทางด้านของตัว Very Solid Purple Shell นะครับ30 อันอันนี้ก็เสียเวลานิดนึง แล้วก็หินม่วง5อันเหรอ ก็ค่อนข้างง่ายนะครับ quest สัปดาห์นี้ มีน่ารำคาญหน่อยก็ไปตี คิงชมิด normal 3ตัวผมว่าก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับผม กิจปีก่อนให้ไปตีเรียวไรแอมเดเลียสปีนี้ขอเฮมิเมส ทีมงานจัดให้ได้ไหมเนี่ยนะครับมีคนขอมาขนาดนี้อ่ะรอดูว่าจะเป็นยังไง ว่าจะมีไหมนะครับ มีคนบอกว่ากิจกรรม Guild War มาบ้างครับเบื่อแล้วอ่ะพูดถึงกิจ Guild War ถึงจะไม่ใช่กิจ Guild War แต่เรามีให้นี่ทำงานอย่างเร็ว เปิดนะครับผมเตรียมการแข่งขันนะครับ Ragnarok ROS 2023 หรือว่า Ragnarok Star นะครับการแข่งขันระดับประเทศมุ่งประตูสู่บัลลังก์นานาชาติ Coming soon นะครับก็คือจะเปิดรับสมัครเร็วๆนี้ การแข่งขันนี้นะครับเป็นการแข่งขัน 77 นะครับผมก็หรือว่าที่เรารู้จักกันในนามของ RDC นะตามปกติ เป็นการแข่งขันนะครับคัดเลือกตัวแทนประเทศไปแข่งที่ฟิลิปปินส์นะฮะซึ่งจะร่วมกันด้วยกับอีก 4 ประเทศนะก็มีเกาหลีนะครับไต้หวัน อินโดแล้วก็ฟิลิปปินส์นะครับผม ก็ใครที่อยากจะแสดงศักยภาพและเป็นตัวแทนประเทศนะครับก็เตรียมตัวกันไว้พร้อมเตรียมทีมกันไว้พร้อมนะเป็นการแข่งขันแบบ 7-7 นะครับผมซึ่ง ทัวร์นาเมนต์นี้นะครับในการคัดเลือกของไทยเนี่ยจะเป็น road tour 4 ภาคนะครับก็คือ เหนือ ใต้อีสานและภาคกลางนะครับตะวันออกเฉียงเหนือนะครับโทษทีนะ4ภาคแล้วก็คัดเลือกตัวแทนประเทศอีกครั้งหนึ่งนะครับผม สำหรับรายละเอียดเต็มๆเนี่ยยังไงเดี๋ยวรอติดตามนะครับผมคิดว่าช่วงต้นเดือนหน้าเนี่ยมาให้ดูกันแน่นอนว่ารายละเอียดเป็นอย่างไรนะครับผม มีคนถามว่าแข่งยังไงขอไม่เหมือนกันสักเซิร์ฟจะแข่งกันใน patch 17.1 นะครับแบบ rebalance แล้วนะครับผม เป็นเซิร์ฟแข่งแบบของเท่ากันนะครับก็ 77 มันใช้ของในเซิร์ฟอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า patch พวก skill เนี่ยจะใช้เวอร์ชัน 17.1 ที่ rebalance แล้วนะครับผม ตัว Warlock เนี่ยก็เปลี่ยนไปเป็นแบบไม่ต้องกดอ่านหนังสือแล้วนะครับเวอร์ชันนั้นนะครับผม 77 คนในเซิร์ฟได้อะไรก็ต้องรอติดตามนะว่าจะมีอีเวนต์เสริมอื่นหรือเปล่านะครับแต่คุณเป็นคนในเซิร์ฟเนี่ยคุณก็มาลงแข่งอีเวนต์นี้ได้เหมือนกันนะครับนี่คือสิ่งที่คุณทำได้แน่นอนนะฮะ อันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะว่ามันไม่ใช่ guild war นะมันจะไม่ได้มีแบบต้องไปคัดเลือก guild war มา56ก่อนแล้วค่อยมา7นะครับ มันจะรับสมัคร7คนเลยนะครับผมดังนั้นเนี่ยเตรียมทีมให้พร้อม7คนอาจจะมีตัวสำรองเล็กน้อยนะครับ เอาโอเคนะครับก็สัปดาห์นี้เนี่ยหมดจริงหมดแล้วนะครับผมใครที่มาไม่ทันก็ นะฮะใครที่มาทันก็โชคดีไปเพราะว่าผมเนี่ย บอกวงในไปเยอะมากนะครับผมก็เหยียบไว้คนที่มาช้าก็จะไม่รู้นะครับผมรู้กันแค่นี้ spoil Q2 ทีนะครับผม กิจ3ปี <laughs> อ่ะก็จะมีกิจ3ปีนะครับช่วงเดือน5แต่ว่า ยังบอกไม่ได้ว่าวันไหนนะครับผม <coughs> ก็วันนี้มันไม่มีอะไรนะครับมา spoil กิจ3ปีนิดหน่อยนะครับสัปดาห์หน้าเนี่ยอาจจะมาเต็มๆก็ได้นะสำหรับกิจกรรม3ปีหมายถึงว่าเนื้อหานะครับ แผ่นหน้ามาก่อนกิจ3ปีไหม น่าจะอยากรู้กันมากไม่นะครับกิจ3ปีมาก่อนนะครับผมจะได้ไม่ต้องแบบลุ้นกัน ไหนดูมีเนื้อหาอะไรที่แบบพอจะพูดได้อีกบ้าง โอเคมันก็ สามารถสื่อได้นะว่าเอ้ยรอเล่นโฟกัสเก็บเลเวลไม่นะครับกิจ3ปีเริ่มก่อนนะครับผม สำหรับใครมาไม่ทันนะครับหนึ่งในของรางวัลนะครับสำหรับกิจกรรม3ปีนะเป็นการ์ดราชวงศ์ ประมาณนี้นะครับผม ขอคลิปแบบ rerun อีกสักรอบนะครับผม อันนี้เขาบอกว่าเป็นตัวที่ให้ผมเอามาพูดนะครับผมใส่เสื้อตีใกล้ตีไกล 4% ทุก3ตีบวก ถ้าบวก12เนี่ยก็16 เปอร์เลยนะเยอะนะครับผมถ้าใส่แค่แอมเดเลียนเนี่ยแพ้แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเรียวไลท์เนี่ยโหก็ มันก็ดูแบบ ตีใกล้มันดูมีภาษีกว่าอยู่ด้วยนะครับผมแล้วก็ข้อเสียเนี่ยดูจะเป็นข้อเสียที่ ไม่จุกจิกเท่าแอมดาเลียสด้วยนะฮะ กิจแข่งต้องเตรียมของไปแข่งเองไม่ต้องนะครับมาแต่ตัวนะครับมีเซิร์ฟเวอร์ที่มีของเท่ากันเท่าเทียมกันทุกคนนะครับ มี ID ให้และก็ สามารถเข้าไปจัดของเตรียมตัวแข่งทุกคนเสมอภาคนะครับผมฝีมือล้วนๆนะครับกิจกรรมแข่งขัน ROS 2023 คัดตัวแทนประเทศไปแข่งต่อที่ กรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์ถูกไหมเนี่ยถูกเมืองไหม <laughs> ความรู้พื้นฐาน <coughs> สายเวทได้อะไร อ่ะขอคลิปหน่อยนะครับให้เขาไปหาดูว่าใบไหนเนี่ยเป็นของสายเวทนะครับสายเวทเนี่ยมีแต่ใบไหนไปหาดู <coughs> ขอคลิปหน่อยครับ โอเคก็ ไปดูกันมีใบไหนบ้างนะครับไปพูดคุยกันนะฮะต่อกันในทางด้านของสื่อโซเชียลนะครับผมเกม MMO นะฮะเป็นเกมสังคมนะครับผมดังนั้นเนี่ยแลกเปลี่ยนข้อมูลเป็นส่วนสำคัญนะครับผม มีคนขอคางแมวด้วยนะครับก็รอดูนะครับว่าไข่หน้าจะมีคางแมวไหม การ์ดราชวงศ์จะมีหานอกกิจไหมไม่มีนะครับเท่าที่รู้ตอนนี้ดังนั้นเนี่ยต้องหาในกิจ3ปีและอันนี้ เป็นเพียงแค่ของรางวัลเขาบอกว่าเป็นเพียงแค่1ใน4ของของรางวัลทั้งหมดนะครับแปลว่าจะมีของรางวัลส่วนอื่นอีก3ส่วน โหอะไรจะ ดูขี้โมเนาะอะไรจะเยอะขนาดนั้นนะครับ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้จบเร็วเร็วมากนะครับผม ก็รอดูนะครับว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยจะมีอะไรแต่แน่นอน มีกาชานะครับผม สำหรับ วันนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
ขอได้ไม่คอยดวงจันทรา ลอยสูงขึ้นไปเพื่อจะได้ทอดแสงนภา กลบความมืดมิดที่มีเปลี่ยนโลกนี้สักทีณเวลานี้ฉันต้องยืนบนเส้นทางที่ต้องมีสายตาคนอื่นมาสั่งให้ฉันต้องยอม ให้ฉันพร้อมรับความขมขื่น เหงาสักเท่าไร เสียงข้างในยังตะโกนดังพายุที่โหมพัดอยู่ สั่งให้ลุกให้สู้ขึ้นมา เพราะมีเธอเป็นจังหวะรักที่ร้อนแรงเรื่องเราเท่าเทียมคลื่นน้ำทำชีวิตฉันให้เบิกบานดังแสงรุ้งทอประกาย แค่เพียงส่งหัวใจเธอมา ก็ทำให้ฉันบินไปสู่ฟ้าไกล มีเธอและฉันความฝันก็ไม่สลายไป บางอย่างคงไม่อาจเห็นได้ด้วยกันแต่เธอรู้สึกใช่ไหม รักที่ยิ่งใหญ่สร้างโลกให้มันเปลี่ยนไป You gotta change the world. แค่ส่งใจเธอมา ฉันมีเธอ เป็นจังหวะรักที่ร้อนแรงเรื่องเราเท่าเทียมคลื่นน้ำทำให้ท้องฟ้างามตระการทำให้ฝันฉันเป็นจริง แค่เพียงส่งหัวใจเธอมา ก็ทำให้ฉันบินไปสู่ฟ้าไกล มีเธอและฉันความฝันก็ไม่สลายไป บางอย่างคงไม่อาจเห็นได้ด้วยตา แต่เธอรู้สึกใช่ไหม รักที่ยิ่งใหญ่สร้างโลกให้มันเปลี่ยนไป You gotta change the world เป็นเพราะเธอ เปลี่ยนโลกนี้ทั้งใบ รักยิ่งใหญ่ ของเธอ You gotta change the world.